สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley-Davidson Low S นะคะสำหรับ Low S คันนี้ค่ะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้า เครื่อง เอ็ม แปด หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวสุดท้ายค่ะที่มี สอง หน้าจอนะคะลูกค้า สำหรับเลขไมล์ค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley-Davidson LOW RIDER S คันนี้นะคะ ลูกค้าก็เป็นตัวประกอบไทยนะคะ สเปค เอ็ม แอล วาย เครื่อง หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic นะคะ ที่เพจก็จะติดค่ะว่าเป็นรถที่ผลิตเดือน หก ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ โมเดลก็คือ เอฟ เอ็กซ์ แอล อาร์ เอส นะคะ ก็คือ Low Rider S นั่นเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้เป็นสี Original เลยนะคะ ก็คือเป็นสีที่ยอดนิยม เป็นสี เขาเรียกว่าไงนะ สีที่เป็นสีสุดฮอตของตัว Low S เลยค่ะ ลูกค้าก็จะเป็นสีดำนะคะ มีคำว่า Harley Davidson ที่ถังน้ำมันด้านข้างนะคะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีดำล้วนไม่มีลวดลายนะคะสำหรับตัวนี้นี่ที่แอดมินแจ้งนะคะ ก็คือในปีตัวเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายที่ยังเป็นสองหน้าจอแยกนะคะ หน้าจอค่ะที่แบ่งทั้งหมดสองนะคะ ก็คือด้านล่างนะคะ วงจอด้านล่างจะเป็นวัดรอบนะคะ ด้านบนก็จะเป็นความเร็วนะคะ เลขไมล์รวมถังน้ำมัน แล้วก็ไฟแสดงสถานะ โดยที่ตัวปัจจุบันเนี่ยตัวปัจจุบันนะคะเขา จะรวมไว้เป็นจอเดียวแล้วก็ย้ายมาอยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Low Rider S เลยนะคะ ลูกค้าที่มีมาให้สองหน้าจอค่ะ แล้วก็คันนี้ของแต่งนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็จะมาพร้อมกับท่อ Sawicki นะคะ เสียงลั่นๆมาคู่เลยค่ะ ท่อ Sawicki ดีไซน์สวยมากค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เท่มากนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ แคม สี่เจ็ดห้า นะคะ กรอง Screamin Eagle นะคะ จูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะ เบาะนะคะ ก็แน่นอนค่ะ Club Style ก็ต้องมาคู่กับ Saddleman นะคะ เบาะ Saddleman นะคะ แล้วก็ชุดตุ๊กตา THRASHIN บวกกับแฮนด์สูง สิบสาม นิ้วค่ะ นี่นะคะกำลังดีเลยนะคะสำหรับตัวแฮนด์นะคะ แล้วก็ชุดโม่งค่ะ ชุดโม่งเป็นของ HD นะคะ เป็นของ Harley Davidson นะคะ มือเบรกมือคลัตช์ค่ะ เป็นของ ELITE นะคะ จะมีโลโก้ ELITE อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ นี่เลย แล้วก็ แคชบาร์ นะคะ แคชบาร์ หน้า แคชบาร์ หลังเป็นของ THRASHIN นะคะ คันนี้รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์เลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ สวยงามนะคะ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี คันนี้รถสวยมากนะคะ แอดมินเป็นคนไปเอาแล้วก็ขี่กลับมาเอง คันนี้รถขี่ดีมากค่ะ ด้วยแคม สี่เจ็ดห้า นะคะ ก็จะลั่นๆนะคะ ลูกค้า ฝาเดอร์บี้เดิม หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic ค่ะ ไปดูเลขเกียร์การเลขเกียร์ สองหนึ่ง นะคะ ลูกค้ารถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลย ฝาถังน้ำมันสีดำสวยมากค่ะ นี่ค่ะ รถใหม่มากนะคะ ให้ดู detail ใกล้ๆนะคะ ใหม่ทุกจุดค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยได้ทำการ wrap สติกเกอร์กันรอยไว้แล้วนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยงามนะคะสำหรับ Low S คันนี้นะคะสำหรับราคาค่าตัวของน้องค่ะ ตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงไว้ให้ที่ description ใน YouTube นะคะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ซื้อสดหรือไฟแนนซ์พูดคุยกันได้นะคะ สามารถโทรหรือว่าทัก Line Official มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ